มันเป็นไก่ซื่อเนี่ยนั่นนั่นนั่นตัวนึงเบอร์เบอร์
พี่เขยคิดจะเคลมน้องเมียมาดูกันว่าจะสำเร็จไหม
ได้จกไอ้
โอ๊ยไอ้เดี๋ยวคอยจกเอง
มันหนักปลาวันบักหลายหนึ่งมึงหานี่เด้อเบอร์เบอร์เบอร์อู้อู้อู้เออโอ้ยโอ้ย
เอ้าไอ้พี่เป็นหยังไอ้
โอ้ยเฮียงปลามันสิถือไอ้ตายแท้ตายแท้แท้
ตายตอนนี้บ่ตายดอก
โอ้ข้าเจ้าว่าข้าเจอเงี้ยผู้รู้สิทธิ์ใส่ตัวโม่นั่นก็ตายเข้าใจบ่มองจุดสำคัญไอ้นี่
มองได้ไอ้
มองของผู้ชายนั่น
ของผู้ชายมองได้ไอ้
โอ้โห องค์กาศาสตร์นั่นนะเข้าใจบ่
องค์กษัตริย์เป็นจังไหนไอ้
กะหำกูนี่ล่ะ
ไอ้แล้วเขาสิพร้อมพี่จังไหนล่ะ
คือจังผิดงูนั่นล่ะมันกัดมองไหนดูดมองหัน
ไอ้มันกระบวม
โอ้แสดงว่าพิษมันเริ่มแล่นมาแล้วเฝ้าดูถอนพิษออกทำไมอายสิตายแล้ว
เอาเอาไอ้ไอ้ผิดมันบอกออกเอา
จังสินะมันต้องเอาพิษฝังลงป่องเอี้ยมมันตัวละ อายพ้นพิษออกเบิดแล้วตาย
ไอ้เดี๋ยวถ้ามันพ่นออกจากโตไอ้มันไม่อยู่ในโตข่อยอยู่บ่แบบนี้ข่อยสิตายบ่ไอ้ไอ้ต้องดูดออกได้ไอ้ไอ้ต้องดูดออกได้ไอ้เดี๋ยวข่อยตาย
เฮ้ยพี่เขยคนไหนทำแบบนี้บ้างน้อ